นี่ดึงลวดเหมือนเดิม นี่เป็น YO นะครับ บรรยากาศฝนตกเสียงไฟก็แจ๊ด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 อยู่ ตัวเดินรูดครับตัวเดินรูดวันนี้ ปทุมสายใน วันนี้ฝนตก เลื่อนงานไป3 คันแล้ว ในกรุงเทพ
ถึงมือหมอแล้ว
สวยใสสะอาด ตัวใหม่ประหยัดเลย นี่ทำงานแบบฟาด ฝนตก ไม่เหลือเลยครับ ตัวนี้ก็เริ่มสึกด้วย พยาบ้า ตัวเดินคายาบ้า นี่เป็น10 ฟัน ข้างในยังเหลือเยอะๆอยู่เลย โอ้โห ถ่ายไม่ทัน พวกใส่ไปแล้ว เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ได้ตัวเก่าไปดู เปลี่ยนไปแล้ว พอดีฝนมันตกก็เลยรีบกันหน่อย เดี๋ยวแย่ลวดให้ ชอบแย่อยู่แล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวก็มีโอกาสเป็นอีกใช่ไหม
เป็นพี่เป็นมันรูดอยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ถึงเราตามอายุการใช้งานนะครับ
ให้ผมบอกลูกพี่ไหมเปลี่ยนข้างในเลยไหม
ผมคุยกับแกแล้ว
ไอ้โจ้กลับบ้านแล้วดิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว
ได้ เมื่อกี้แหละถูกเลย โอ้ยเดี๋ยวไม่ตรง ไม่ตรงล็อกถอยหน่อย ไป ฝามันเด้ง ไป ไม่ตรงอีกเหมือนเดิม ตรงปะวะ หมุนไปดิ ได้อยู่มั้ง ไป ยันบ้าตัวเดิน2รูนะครับ ยาวเกินไหม ไอ้ด้ามเนี่ย นี่วิธีใส่ลวด แบบบ้านๆไม่มีสูตรตายตัว ช่วยประคองมันนิดนึงนะครับถ้ามันติดมันขัดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวหัวที่เราเขียนไว้มันจะ หลุด ไปเรื่อยๆ ไป อีก อีก อีกครับอีก อีกอีกพอ ลวดเดิมมาโผล่ เสร็จเรียบร้อยครับ วางไว้แค่นี้ก็ถอดออกเติมน้ำมันใช้งานได้ปกติครับผม